สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาเจอกับ buablink อีกแล้วนะคะ เห็นว่ากระเป๋าเนี่ยวางกองแบบเลหลังกันขนาดนี้นะ วันนี้นะคะบัวก็จะมาทำการเปิดกรุกระเป๋าที่เป็น my favorite ของบัวค่ะ ก็มีมาทั้งหมดด้วยกัน 12 ใบนะคะ มีตั้งแต่พวก street brand ไปจนถึง brandname เลยนะ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะที่ทำคลิปเปิดตู้เสื้อผ้านะคะ หลายๆคนก็อยากจะแบบให้พี่บัว review กระเป๋าที่มีหลายๆใบที่ชอบเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกมาใช้นะ ก็จะเก็บไว้แบบบูชาค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เธอเธอเธอบูชาชาบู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 แบบนี้ บ้า ไม่ใช่ เรามาเริ่มดูที่ใบแรกกันเลยค่ะ ไปเลย ไปไป มาค่ะสำหรับใบแรกที่เป็นใบ favorite ของบัวเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นถุงผ้าค่ะ เป็นลายลูกไม้สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็คือบัวเป็นคนที่ชอบใช้ถุงผ้ามากๆค่ะ ในวันปกติ everyday look ของบัวนะ ทุกคนก็จะเจอกับ buablink ที่ถือถุงผ้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบนอกจากจะช่วยลดโลกร้อนแล้วนะคะ มันยังเป็นอะไรที่แบบใส่ง่าย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียทรงอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันก็จะเป็นทรงแบบ ย้วยๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอมันเป็นลูกไม้ใช่ไหมก็เข้ากับการแต่งตัวสไตล์บัวมากๆ ตัวนี้สามารถแบบ match ได้กับทุกชุดที่บัวมีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าบัวจะชอบแต่งตัวแบบสไตล์หวานๆนิดนึงเนาะ ก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้ซื้อที่จตุจักรนะคะ ราคา 200 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากเพราะว่าใช้ทุกวันเลย ชอบมากจริงๆค่ะ ก็มันเป็นร้านโซนริมกำแพงอะเนาะ ก็นอกจากแบบนี้นะคะ มันก็จะมีแบบหลายสีแบบเยอะมาก ทุกคนสามารถแบบไปลองหาซื้อกันได้นะ มันมีหลายร้านมากค่ะที่ขายเป็นถุงผ้าแบบนี้นะ ก็นอกจากจะช่วยลดโลกร้อนแล้วยังสวยมากด้วยค่ะทุกคน อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้ถุงผ้ากันน่ารักมากจริงโบก็ซื้อมาอีกอันหนึ่งนะ เตรียมจะแจกให้แฟนเพจนะคะ ถ้าใครอยากลองเล่นก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจของบัวไปลองเล่นเกมกันได้นะ สนุกสนุกขำๆนะคะเดี๋ยวมาดูที่ใบต่อไปเลยค่ะสำหรับใบที่2นะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่บัวใช้บ่อยมาก และอย่างที่บอกบัวเป็นคนที่ชอบใช้ถุงผ้าใช่ไหมใบต่อไปก็ยังคงเป็น ถุงผ้าอยู่ค่ะ แต่อันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ามันมีเขียนว่าบัวด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะใครมาขโมยของเราไม่ได้ไง เพราะว่ามันมีเขียนว่าบัวนะคะ ใบนี้ซื้อมาจากที่ไหนใช่ไหม ใบนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ เป็นใบที่รู้สึกว่าแบรนด์ฮาดะลาโบนะคะ จะส่งมาให้พร้อมกับตัวน้ำตบ กระเป๋าก็คือบัวใช้บ่อยมาก และอีกเช่นกันค่ะ เวลาที่บัวแบบลง IG แล้วติดกระเป๋าใบนี้นะ ก็จะมีแต่คนถามนะคะว่าไปซื้อมาจากไหนนะคะ เป็นอีกหนึ่งใบที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็ยังไม่จบกับถุงผ้านะคะ ใบที่ 3 ก็ยังเป็นถุงผ้าอยู่ค่ะ เป็นถุงผ้าสับปะรด น่ารักมาก คืออันเนี้ยซื้อมาจาก H&M นะคะ ตั้งแต่สมัยตอนที่ H&M ยังไม่เข้าไทยเลยอะใช้บ่อยมากเวลาไปทะเลมันจะดูแบบสร้างสีสันให้กับชุดของบัวมากเลย แล้วก็เห็นแบบนี้มันใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สีอย่างเงี้ยมันน่ารักไงถ่ายรูปก็ขึ้นมากนะคะ เป็นอีกหนึ่ง accessory เลยทีเดียว เอาละค่ะ ก็มาถึงใบที่ 4 กันแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะถามว่าถุงผ้าหมดหรือยังนะคะ หมดแล้วค่ะ เย้ ใบนี้นะคะไม่ใช่ถุงผ้าค่ะ แต่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดที่ถ้าใครดูไลฟ์บัวบ่อยๆนะก็จะเห็นว่าบัวแบบเปิดถุงช็อปยี่ห้อนี้บ่อยมากจริงๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยลินอาราวนั่นเองค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยนะบัวก็เคยพาไปฮ่องกงแล้วด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะแบบ แอบน่ากลัวนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีซิปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่ไปไหนเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงหรือจะมีถุงกระเป๋าอีกใบนึงอยู่ข้างในอะไรแบบนี้เพื่อความ safe ก็ได้เนาะมันเป็นแบบตะเข็บเป็นหัวใจอะที่สำคัญเลยก็คือมันมีปอมๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งให้มันแบบ cute มากเราก็เป็นอะไรที่ชอบอะไรแบบนี้ไงเอาละค่ะก็เดินทางมาถึงใบที่ 5 กันแล้วนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่มาจากแบรนด์ลินาลาวค่ะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเอง cute มากคือไซส์มันน่ารักมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะถือลากไปไหนมาไหนได้ทุกวันเลยค่ะบัวชอบที่เขามีกระเป๋าเล็กๆ อันนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นหัวใจค่ะ แล้วก็ลายของเขาเนี่ยก็มีความพาสเทลแล้วก็เป็นแบบหิมะตก winter มากๆเลย และอีกเช่นเคยนะคะ ตะเข็บของเขาเนี่ยก็ทำเป็นลายหัวใจอีกแล้ว ดูสิมันน่ารักมากจริงๆไม่แน่ใจว่ามันชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ พี่ตั้มนะคะเป็นคนเลือกมาให้นะคะ ก็เป็นใบที่วิ้งมากแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย อันนี้เนี่ยบุ๊กก็ชอบหิ้วไปเวลาไปต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่ามันเก็บของได้เยอะมากค่ะ ก็บัวเอาล่าสุดก็เอาไปที่เชียงใหม่นะคะ ก็ชอบที่มันเป็นตาแบบ ตาวิ้ง ติ๊งนงแบบนี้ <laughs> รกมากยังไม่ได้เอาของออกเลยนะคะ ก็นอกจากมีชั้นในใช่ไหมแล้วก็ยังมีชั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เปิดได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถใส่ของเข้าไปในนี้ได้ก็อาจจะใส่เป็นเครื่องสำอางลิปมันแป้งอะไรแบบนี้ลงไปในชั้นข้างหน้านี้ก็ได้นะ มันก็จะหยิบง่ายหน่อยนะคะสำหรับใบต่อไปนะคะ เป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยที่แบบขายดีมากๆเลย นั่นก็คือใบนี้ค่ะ aristotle rose bag นะคะ ก็เป็นกระเป๋ากุหลาบอันโด่งดังที่จะต้องกดกันให้เร็วนะแต่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า love me tender นะคะ เป็นรุ่นที่แบบมีขนฟุ้งฟิ้งแบบนี้ซึ่งแบบถูกจริตกับบัวมากๆ แล้วเพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกตรงที่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิเศษ คือถ้าดูใกล้ๆนะ จะเห็นว่ามันเป็นลูกบอลเล็กๆค่ะ เอามาติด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 กันให้เป็นรูปกุหลาบแบบนี้เลยนะ ก็ชื่อรุ่นว่า Snow Love นะคะ เขาออกขายตอนช่วงแบบวาเลนไทน์ประมาณ 2-3 ปีก่อนได้นะ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีละ แล้วคือมันหาซื้อยากมากเพราะว่าโดนแม่ค้านะคะ ไปกดเพื่อที่จะมาขึ้นราคาแล้วก็ขายพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณคุณสามีด้วยนะคะ ที่ไปตามหามาได้ คือจริงๆอ่ะบัวมี2สีบัวมีสีเขียวมิ้นท์ที่เป็น Love Me Tender ขนๆแบบนี้นะ แล้วก็ใบนี้นะคะ แต่ใบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันคงไม่ผลิตอีกแล้วอ่ะเลยรู้สึกว่ามันเจ๋งมากนะ เพราะเขาบอกว่าการที่จะเอาลูกปัดเล็กๆเนี่ยมาติดเนี่ยมันทำยากมากๆเลยนะคะ ก็ love ใบนี้มากๆเลย นานๆจะได้ออกงานสักที อย่างที่บอกเก็บไว้บูชาชาบูชาบู <laughs> สำหรับใบต่อไปนะคะ เป็นกระเป๋าสีดำที่เป็น my favorite ของบัวเลย เพราะว่าบัวเนี่ยไม่ค่อยมีกระเป๋าสีดำนะ นานๆก็จะชอบถือกระเป๋าสีดำสักที เป็นแบรนด์คนไทยด้วยค่ะ แล้วคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะว่าคนไทยเนี่ยเก่งมาก แล้วก็ออกแบบก็สวย คุณภาพก็ดี ที่สำคัญใช้หนังแท้ด้วยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า xotique นะคะ ก็เป็นแบรนด์คนไทย เป็นของรุ่นน้องของบัวเองนะ เขาก็ขายที่พารากอนนะคะ แล้วก็มีที่ SOS ด้วยนะ ก็เป็นหนังแท้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนังงูนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นขนม้า อันนี้เป็นขนจิ้งจอกค่ะ สีดำก็ต้องขอความมุ้งมิ้งด้วยอีกนิดนึงนะ คือมันนุ่มมากอะ ฟิน สามารถเอามาปัดแก้มแล้วหลับไปได้เลย ใช่เหรอ เอาละค่ะ เดินทางมาถึงใบที่ 9 กันแล้วนะคะ ก็เราจะได้ก้าวเข้าสู่ brandname แล้วนะ ใบแรกที่โบชอบนะคะ ก็คือใบ Chanel Classic ใบนี้ค่ะ มันเป็นสีชมพูแบบนมเย็นน่ารักมากๆเลยอ่ะ คือตอนแรกนะคะที่พี่ตั้มเขาแบบไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นให้บัวนะ เขาก็ไม่ได้บอกอะไร เขาแค่ส่งรูปมาให้ดูบัวก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆอะไรแบบนี้ แต่พอเห็นของจริงนะ คือเขาก็ตั้งใจซื้อมาเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็คือมันแบบโดนมากนะคะทุกคน คือแบบ มันสวยมากอะดูดิ สีมันกลืนไปกับพื้นหลังของบัวเลยนะ ใบนี้ก็เป็นอีกใบที่ใช้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าชอบมาก มาถึงใบที่ 10 กันแล้วนะคะสำหรับใบนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ Chanel อยู่ค่ะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเอง มันเล่นกับแสงไฟได้ดีมากนะคะ เหมาะที่จะพาเขาไปเดินเล่นในยามค่ำคืนค่ะคุณคะ เพราะว่าบางมุมเนี่ยเวลาโดนไฟปุ๊บเขาจะกลายเป็นสีน้ำเงินแบบที่เราเห็นกันอย่างนี้นะคะ แต่บางมุมเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงค่ะ เฮ้ยมันเหลือบไปเหลือบมาเหลือบมาเหลือบไปอะไรเงี้ยก็จริงๆก็นานๆทีจะออกมาใช้นะ ก็จะใช้เวลาที่ไปงานแต่งไปงานกาล่าอะไรแบบนี้นะคะ ล่าสุดที่บัวใช้ใบนี้เนี่ยก็คือตอนไปงานแต่งของน้องนิวเคลียร์นะ ก็เอาใบนี้ไปนะคะ เอาจริงๆเลยนะ พวก brandname เนี่ยบัวแบบไม่เคยซื้อเองเลยเพราะว่าไม่กล้า คือมันต้องใช้ความกล้าในการซื้อนะ แต่คุณสามีก็จะบอกว่า เอ้ย บางทีการซื้อกระเป๋าเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งในการลงทุนนะคะ ขายแล้วก็ราคาขึ้นก็มี หรือเราก็สามารถที่จะขายแล้วก็เอาไป trade เป็นรุ่นใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ไอ Chanel ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบโปรดของบัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้บูชาชาบูนะคะ แต่ว่าถ้ามีงานก็จะได้เอามาชื่นชม ค่ะเอาละค่ะมาถึงใบก่อนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือใบนี้เองเป็นใบ dior ถ้าใครได้ดูคลิปเปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ยโบก็ได้บอกไปแล้วนะว่าเป็นกระเป๋าที่เป็น favorite สุดโปรดของบัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใบนี้มันเป็นขนไงคะ แล้วเราก็เป็นอะไรที่แบบเห็นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย จะแบบมีความชอบนะ แล้วก็ขนของเขานะคะเป็นสีแบบชมพูอมม่วงแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือแบบมันน่ารักมากอะไม่รู้จะอธิบายไงดีนะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีเขียนพวงกุญแจของเขานะคะว่า dior นานๆจะได้ออกมาใช้สักที แล้วก็กลิ่นยังใหม่อยู่มากๆ ที่สุด <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะใช้เอาไว้ไปออกงานกลางคืนนะคะ เอาไปแบบงานแต่งงานอะไรแบบนี้ก็อยากให้คนแต่งกันบ่อยๆ จะได้ถือกระเป๋าไป <laughs> เพราะปกติจะแบบกลัวจะน้อยมากกลัวแบบเฮ้ยมันจะเลอะมันจะแบบบางทีก็มีความทุกข์ในการใช้กระเป๋า เพราะว่ากลัวมันเลอะแล้วแบบด้วยความที่มันเป็นขนไงก็จะกลัวว่ามันเลอะแล้วจะไม่ออกอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะนานๆใช้ทีแล้วก็จะแบบระวังมากเวลาไปไหนเนี่ยก็จะไม่ได้ใส่อะไรเอาไว้ข้างในเลยก็คือ <laughs> มือถือก็ถือไว้ข้างนอก เงินก็จะพกไว้ในกระเป๋าข้างนอก ก็จะถือไว้แบบเหมือนมันเป็นอ c เซสซอรี่อะเพราะว่ากลัวว่าทรงมันจะพังอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีสายยาวมาให้ซึ่งโบก็ไม่มีวันใช้ค่ะ เพราะว่ากลัวว่าสายมันจะพัง <laughs> ก็จะใช้แค่ตัวนี้ถือ แล้วเวลาที่ใช้เสร็จนะคะ ก็จะพันเอาไว้เหมือนเดิม เหมือนใหม่ เหมือนแบบ like new อะไรแบบนี้ เวลาที่เราจะใช้ปุ๊บเราก็จะมีความแบบ <sighs> กระเป๋าใหม่ๆอะไรแบบนี้เปล่าจริงๆแบบ 2-3 ปีแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โบแบบชอบมากถูกจริตมากแบบขนสวยมากนี่ให้ดูข้างๆ ตรงนี้ก็เป็นริ้วรอยแบบ I love you อะจริงๆนะ I love you มากเลย เพี้ยนป่ะ พูดกับกระเป๋า นี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายกันเลยค่ะ มาถึงใบสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย เป็นใบที่บัวแบบบูชาขึ้นหิ้งแทบจะไม่ได้ออกมาอวดโฉมเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ hermes นั่นเอง ส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนหิ้งนะคะ เอาไว้แบบบูชาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน <laughs> อะไรแบบนี้ไม่ใช่ คือมันเป็นใบที่แพงที่สุดที่โบมีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่แน่นอนว่าคุณสามีเป็นคนซื้อให้ค่ะ ก็จริงๆ hermes เนี่ยมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราได้สีอะไรที่คนเขาฮิตกันนะเวลาที่เรามาขายต่อเนี่ยมันก็จะได้กำไรอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ถือเป็นหนึ่งในการลงทุน แต่จะลงทุนเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ เพราะว่ารักแล้วรักเลยจริงๆก็ ยังไม่มีวี่แววว่าจะขาย <laughs> แต่ว่ามันเป็นการลงทุนจริงๆค่ะทุกคนคะ ก็อันนี้นะคะสีที่บัว มีนะ เขาเรียกกันว่าบูเกนวีเย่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  <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้มันอ่านงี้หรือเปล่าอะนั่นแหละ แต่ว่าเป็นอันนี้เนี่ยมันเวอร์ชัน
มาบุกองวีเย่
อ๋อมันอ่านว่าบูกองวีเย่
มั้งเหมือนกัน
มั้งเหมือนกันค่ะ นั่นแหละค่ะบัวชอบตรงที่มันเป็นแบบลาย polka dot แบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นหนังนกกระจอกเทศ มันก็จะเป็นจุดๆๆๆๆซึ่งบัวรู้สึกว่ามันทำให้ดูถือแล้วดูไม่แก่ แล้วเขาก็จะมีแฟชั่นของการพันหูกระเป๋าอะไรแบบนี้มันก็จะมีพันหลายแบบมาก อันนี้ก็พันเป็นโบนะคะ ก็รุ่นพี่ทำให้ เท่านี้แหละ บัวไม่ค่อยมีความรู้อะไรเรื่อง hermes เท่าไหร่นะคะ ก็รู้เท่าที่รู้เท่านี้แหละจริงๆ เอาละค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋าทั้งหมดที่เป็น my favorite ของบัวนะคะ 12 ใบค่ะ หวังว่าสาวๆทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้บัว review อะไรหรือว่าให้เปิดกุอะไรของบัวนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของบัวนะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากบัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ buablink ต้องไปก่อนละค่ะ ต้องไปเก็บของก่อน <laughs> เอาขึ้นหิ้งเหมือนเดิมนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ buablink ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย